สวัสดีครับพี่ๆทุกคน เมื่อวันที่ 22 มิถุนาปังได้ไปวัด ทับกระดานนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี มา ไหว้ หุ่นแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ ดูครับ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะครับ ต้นโพหรือต้นไทรปังก็ไม่รู้นะครับ หุ่นชื่อพึ่งแม่ผึ้งสวยมากๆ ปังเดินเข้ามานี่ รู้สึกว่าขนลุกแล้วก็มีความสุขมากๆครับที่ได้เข้ามา ได้มาสักครั้งหนึ่ง ปังไม่เคยมาเลยนะครับ เพิ่งมาครั้งนี้เป็นครั้งแรก ปะครับเดินชมบริเวณรอบๆวัดนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกเลิฟทุกไลค์ที่ติดตามนะครับ ดูครับรูปภาพแม่ผึ้งสวยมากๆเลย รูปนี้สวยแม่ผึ้งยิ้มน่ารักมากๆเลยนะครับ